Astigmatism คืออะไร สวัสดีค่ะ พบกับอ้อหมอแว่นตานะคะ Astigmatism หรือที่เรารู้จักกันคือสายตาเอียง เป็นภาวะที่เกิดจากความผิดปกติของรูปร่างกระจกตาหรือเลนตาค่ะ โดยปกติแล้วกระจกตาควรมีลักษณะโค้งกลมปกติ แต่คนที่มีภาวะสายตาเอียงเขาจะมีกระจกตาโค้งไม่เท่ากัน ซึ่งทำให้แสงหักเหเข้าสู่ดวงตาผิดปกติ ส่งผลให้มองภาพทั้งระยะใกล้และระยะไกลไม่ชัดเจนค่ะ อาการของคนที่มีภาวะสายตาเอียงคือ หนึ่ง มองภาพทางระยะใกล้และระยะไกลไม่ชัดเจนค่ะ สอง มองเห็นภาพซ้อน สาม มีอาการเมื่อยล้าตาปวดตารวมไปถึงมีอาการปวดหัวร่วมด้วยค่ะ วิธีแก้ไขปัญหาสายตาเอียงก็คือ หนึ่ง แก้ไขด้วยการใส่แว่น สอง ใส่คอนแทคเลนส์ สาม อาจจะทำเลสิกค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือสอบถามเพิ่มเติมสามารถแวะมาได้ที่ร้านหมอแว่นตา สาขาตลาดบางใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ